เอออาจารย์สวิตคะเย็นนี้ว่างหรือเปล่าคะ อ๋อ เออ ก็ว่างอยู่ครับ ไม่ได้ติดธุระที่ไหนครับ คือว่าจะชวนไปซื้อของด้วยกันหน่อยนะคะ ที่ห้างใกล้ๆเนี่ย อ๋อ ได้ครับผมไม่มีปัญหาไปได้ ถ้าอย่างนั้นห้าโมงเจอกันที่หน้าโรงเรียนนะคะ อย่าสายล่ะ เออโอเคครับ เจอกันตอนเย็นนะ แหม ปกติก็ไม่ค่อยได้ไปไหนสองต่อสองกับอาจารย์เมย์ซะด้วยสิ ว้าวุ่นเลยเรา เฮ้อ ว่าแต่ซื้อของเสร็จแล้วจะพาไปดินเนอร์ที่ไหนดีนะ เอ้ยยูฮู